บางคนไม่ได้หน้าตาดี ไม่ได้เก่งกว่าใคร ไม่ได้พูดเก่งด้วยซ้ำ แต่กลับมีเสน่ห์ แบบที่ใครอยู่ใกล้ ก็รู้สึกอบอุ่นสบายใจ เขาไม่ได้เสกคาถา แต่เขาจัดการตัวเอง จากภายในได้ดี เพราะเสน่ห์ที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องรูปลักษณ์ แต่คือพลังเงียบๆที่เปล่งจากคนที่รักตัวเอง อย่างถูกวิธี วันนี้เราชวนคุณมาเรียนรู้เจ็ดเทคนิคง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนคุณจากคนธรรมดา ให้กลายเป็นคนที่ใครก็อยากอยู่ใกล้ ไม่ใช่ด้วยความพยายาม ที่จะเป็นคนอื่น แต่ด้วยวิธีการ กลับมาเป็นตัวเองให้เต็มที่ที่สุด เทคนิคอย่างที่หนึ่ง เข้าใจตัวเองให้ลึกกว่าภายนอก เสน่ห์ของคนที่น่าหลงใหลที่สุด คือเขารู้ว่าตัวเองเป็นใคร เขาไม่พยายามเลียนแบบ ไม่ต้องฝืนตัวเอง ไม่กลัวคนไม่ชอบ เขาไม่ได้หยิ่งแต่เขารู้ว่า เขาไม่ต้องเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้ใครพอใจ ถ้าความคิดของคุณยังสับสน ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร คุณจะเผลอปรับตัวเอง ตามความคาดหวังของคนอื่นตลอดเวลา แต่ถ้าคุณฟังเสียงจากหัวใจ ของตัวเองบ่อยๆ คุณจะค่อยๆมั่นคงขึ้น จากข้างในจิตใจ เพราะเสน่ห์ไม่ใช่เรื่องที่ทำให้คนอื่นหลง แต่มันคือความรู้สึกดีๆกับตัวเอง จนไม่ต้องเรียกร้องจากใครเลย เทคนิคที่ง่ายๆ ที่ทำได้เลยทันที คือเขียนสิ่งที่คุณชอบ และสิ่งที่คุณไม่ชอบ เช่นคุณชอบอยู่คนเดียวเวลาคิดงาน ไม่ชอบรีบร้อนในตอนเช้า คุณชอบฟังเพลงตอนขับรถ ไม่ชอบคุยเรื่องเงินกับใครที่เพิ่งรู้จัก เรื่องเล็กๆพวกนี้แหละ คือภาพที่ชัดเจนของตัวตน เมื่อคุณเริ่มชัดเจนกับสิ่งที่ทำให้คุณสุข และสิ่งที่บั่นทอนจิตใจ คุณจะเริ่มวางตัวเองได้พอดี ไม่ฝืนตัวเองไม่ต้องเฟก และเมื่อคุณนิ่งพอ คนรอบข้างจะรู้สึกว่าคุณมั่นคง ซึ่งก็คือพลังของเสน่ห์ที่ไม่มีคำพูดใดแทนได้ เทคนิคอย่างที่สอง ดูแลตัวเองด้วยความเคารพ ไม่ใช่ความฝืน คนมีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่แต่งตัวแพง แต่คือคนที่ใส่ใจตัวเอง แบบไม่ละเลย เขาดูแลตัวเองตั้งแต่พื้นฐาน เช่นนอนพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายเบาๆ เขาแต่งตัวสะอาดเรียบร้อย ไม่จำเป็นต้องอินเทรนด์ เพราะการดูแลตัวเอง ไม่ใช่เพื่อโชว์ใคร แต่คือการบอกตัวเองว่า เรามีคุณค่าพอจะดูแลร่างกาย และหัวใจของตัวเราเอง คนแบบนี้แค่ยืนเฉยๆก็ยังดูดี ไม่ใช่เพราะเขาพยายามสวย แต่เพราะเขาดูเหมือน คนที่ให้เกียรติตัวเองเสมอ และนั่นคือเสน่ห์ที่แม้แต่คนพูดไม่เก่งก็สร้างได้
ให้เริ่มจากการทำสิ่งที่ง่ายๆ เช่นตั้งใจล้างหน้าให้สะอาดก่อนนอน ไม่ปล่อยให้บ้านรกเป็นเดือน ดูแลบำรุงรักษาเล็บมือเล็บเท้า จัดระเบียบเสื้อผ้าและรองเท้า ใช้กลิ่นหอมที่คุณชอบ ไม่ต้องแพงแค่ให้รู้สึกสะอาด และมั่นใจในตัวเอง การดูแลตัวเองเล็กๆแบบนี้ จะเปลี่ยนพลังในตัวคุณ และคนที่ดูแลตัวเองดี จะมีออร่าเงียบๆ เขาไม่ปล่อยตัวเองง่ายๆ อย่ารอให้มีใครมารักก่อน แล้วค่อยเริ่มดูแลตัวเอง เพราะการรักตัวเอง เริ่มจากวันที่ไม่มีใคร และคุณยังใส่ใจตัวเองอยู่เสมอ
เทคนิคอย่างที่สาม พูดน้อยแต่พูดให้พอดี ฟังเก่งมากกว่าอวดเก่ง คนที่พูดมากเกินไป มักทำให้เสน่ห์หายไปโดยไม่รู้ตัว เพราะบางครั้งเราพูดเพื่อปกป้องตัวเอง หรือเพื่อให้คนยอมรับในตัวเรา แต่คนที่มีเสน่ห์จริง คือคนที่รู้จังหวะที่ควรจะพูด และรู้จังหวะที่ควรจะเงียบ เขาไม่รีบร้อนที่จะพูด ไม่เร่งรีบที่จะขัด ไม่ชิงเอาคำสุดท้ายและเมื่อถึงเวลาพูด เขาจะพูดนุ่มนวล พูดได้ตรงประเด็น พูดในความจริงที่ใช่ ไม่เสริมเติมแต่ง เขาฟังด้วยใจไม่ใช่ฟังเพื่อจะตอบ สิ่งนี้ทำให้คนรู้สึกว่า อยู่ใกล้แล้วสบายใจไม่ต้องระวังตัว เพราะเขาไม่ได้พยายามทำให้เหนือกว่าใคร เขาแค่อยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคง และจริงใจแค่นั้นเอง ลองฝึกฟังคนให้จบก่อนที่จะพูดให้ถามแทนที่จะรีบบอก ให้พยักหน้าแทนที่จะรีบสรุป คำถามที่ธรรมดาอย่างเช่น แล้วคุณรู้สึกยังไงบ้าง มีพลังมากกว่าคำแนะนำยาวๆ และเมื่อถึงเวลาต้องพูด ให้พูดด้วยความเคารพไม่ใช่อารมณ์ เสน่ห์ของคนที่ฟังเก่ง คือเขาทำให้คนรู้สึกว่าเขาเห็นเรา ไม่ต้องพยายามให้ฉลาดหรือรู้มาก แค่มีใจฟังอย่างแท้จริงก็เพียงพอแล้วเพราะในโลกที่คนอยากพูดเต็มไปหมด ส่วนคนที่รับฟังอย่างเงียบๆได้ กลับคือคนที่ดูโดดเด่นที่สุด เทคนิคอย่างที่สี่ ไม่เปรียบเทียบ ไม่ดูถูกตัวเอง คนที่มีเสน่ห์จริง เขาไม่ต้องเก่งเท่าคนอื่น แต่เขาไม่ดูถูกตัวเอง และไม่ฝืนแข่งอยู่ในสนามของใคร เขาอยู่ของเขาอย่างสงบ ทำสิ่งที่ตัวเองถนัด และภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นและเมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เสน่ห์ในตัวคุณจะลดลงทันที ไม่ใช่เพราะคุณแย่ลง แต่เพราะคุณทำให้ตัวเองดูด้อยกว่า ในสายตาของตัวคุณเอง คนที่มั่นใจในแบบของตัวเอง คือคนที่คนอื่นมองว่า คนคนนั้นมีพลังในตัวเอง เขาไม่ต้องการที่จะเอาชนะใคร แต่เขาไม่ยอมแพ้กับตัวเองและสิ่งนี้คือเสน่ห์ที่แรงกว่าใบหน้า หรือความสามารถใดๆ ฝึกพูดดีกับตัวเองทุกวัน เลิกพูดว่าเราก็แค่คนธรรมดา ไม่มีอะไรที่น่าสนใจ หรือคนแบบเราจะไปมีใครมาสนใจ เพราะคำเหล่านี้จะฝังลึกเข้าไปในใจ จนคุณลืมว่าจริงๆแล้ว คุณก็มีอะไรที่ดีๆเหมือนกัน ลองเขียนสิ่งที่คุณภูมิใจในตัวเอง ลงกระดาษไว้เลยสักห้าหกอย่าง แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่นทำกับข้าวอร่อย ฟังคนอื่นได้ดี หรือยิ้มเก่ง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆคุณ เพราะเสน่ห์มักเริ่มต้น จากการที่คุณรู้ว่าตัวเองมีคุณค่า โดยไม่ต้องรอให้ใครมาการันตี เทคนิคอย่างที่ห้า มีขอบเขตที่ชัดเจน รู้จักคำว่าไม่ คนที่น่าเคารพและน่าหลงใหล ไม่ใช่คนที่ยอมทุกอย่าง แต่คือคนที่รู้ว่าอะไรโอเค และอะไรที่รู้สึกว่าไม่โอเค เขาช่วยได้เขาก็ช่วย แต่ถ้าเหนื่อยเกินไป เขากล้าบอกว่า วันนี้ไม่ไหวขอพักก่อนนะ เขาไม่ยอมปล่อยให้ใคร มาลากเขาเข้าไปในจุดที่เขาไม่สบายใจ ไม่ใช่เพราะเขาใจร้าย แต่เพราะเขารู้จักรักตัวเอง การกล้าปฏิเสธอย่างสุภาพ ไม่ใช่เรื่องหยาบคาย แต่มันคือการประกาศว่าฉันมีขอบเขต และฉันเคารพตัวเองพอ ที่จะไม่ยอมให้ใครข้ามมัน และคนแบบนี้แหละ จะยิ่งน่าคบ น่าคุย น่าร่วมทาง ฝึกพูดคำว่าขอคิดดูก่อน หรือขอเวลานิดหนึ่งนะ อย่ารีบตอบตกลงทันทีทุกครั้ง ทั้งที่ใจคุณยังลังเลอยู่ การให้เวลากับตัวเองในการตัดสินใจ คือการให้เกียรติความรู้สึกของตัวเอง อย่าเอาคำว่าเกรงใจ มาใช้ทำร้ายใจตัวเอง เพราะคนที่ยิ่งฝืน เสน่ห์จะยิ่งจางลง ในขณะที่คนที่อยู่ในจุดที่ตัวเองสบายใจ จะเปล่งออร่าแบบเงียบๆ ความแน่นแฟ้นของเสน่ห์ อยู่ที่ความชัดเจนในจิตใจ ไม่ใช่การพยายามให้ทุกคนรัก เทคนิคอย่างที่ หก อารมณ์ที่มั่นคง หัวใจสงบนิ่ง ไม่เหวี่ยงใส่ใครง่ายๆ และเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง ที่คนส่วนใหญ่มองข้าม คือหัวใจที่นิ่งและจิตใจที่มั่นคง คุณไม่ต้องนิ่งเงียบแบบหุ่นยนต์ แต่ขอให้ไม่เหวี่ยงง่ายเกินไป เมื่ออะไรไม่เป็นใจ คนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ คือคนที่คนรอบตัวรู้สึกปลอดภัย เขาไม่ตะคอกเวลาเครียด ไม่ประชดเวลางอน เขาอธิบายความรู้สึกตัวเองได้ โดยไม่ให้ทำร้ายใคร และนั่นคือเสน่ห์ที่หาได้ยาก ในโลกที่คนมักใช้อารมณ์นำเหตุผล อารมณ์ที่มั่นคง ไม่ใช่การไม่รู้สึกอะไรเลย แต่คือการรู้ตัวเมื่อรู้สึกและจัดการมันแบบไม่กระทบใจใคร ฝึกสังเกตตัวเองว่าเมื่อไหร่ที่จิตใจเริ่มขุ่นมัว เริ่มมีอารมณ์หงุดหงิด ให้หยุดเล็กน้อยก่อนพูด ให้นิ่งเงียบก่อนที่จะตอบ เดินออกมาสงบใจก่อน ก่อนที่จะสื่อสารกับใคร ไม่มีอะไรทำลายเสน่ห์ของคุณ ได้เร็วเท่ากับการพูดรุนแรง ในอารมณ์ชั่ววูบ คนที่นิ่งเป็น จะดูสง่างามโดยไม่ต้องทำท่าทางอะไร คนที่สื่อสารด้วยใจสงบ จะมีพลังแม้พูดแค่ไม่กี่คำ อารมณ์ที่นิ่ง คือสิ่งที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ ไม่ใช่เพราะคุณพยายาม แต่เพราะใจคุณสงบนิ่งไม่วุ่นวาย เทคนิคอย่างที่เจ็ดใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย ไม่ลอยไปตามใคร คนที่ใช้ชีวิตแบบมีเป้าหมาย จะดูมีพลังโดยไม่ต้องพูด เขาไม่จำเป็นต้องร่ำรวย ไม่จำเป็นต้องเด่นดัง แต่เขารู้ว่าแต่ละวันของเขา เขาทำอะไรไปบ้าง และทำเพื่ออะไรบ้าง เขามีแผน มีทิศทาง มีความตั้งใจ แม้เล็กๆน้อยๆก็ตาม และนั่นทำให้คนรอบข้าง รู้สึกว่าเขามีคุณภาพ คนมีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่วิ่งวุ่นตลอดเวลา แต่คือคนที่ไม่หลงทาง แม้อยู่ในที่วุ่นวาย คุณไม่ต้องเก่งกว่าใคร แค่มีเป้าหมายที่คุณซื่อสัตย์กับมัน แค่นี้คุณก็โดดเด่นขึ้นมา ในแบบของตัวคุณเองแล้ว ลองตั้งเป้าหมายง่ายๆ เช่นจะนอนให้ตรงเวลา จะอ่านหนังสือวันละสิบหน้า หรือจะไม่จับมือถือหลังสี่ทุ่ม เป้าหมายแบบนี้แม้ดูธรรมดา แต่คือสิ่งที่ทำให้คุณ มีวินัยกับตัวเองมากขึ้น และคนที่มีวินัย จะมีพลังในสายตาคนอื่น คุณจะดูมั่นคง มีจุดยืน และไม่วอกแวกตามคำชวนที่ไม่จำเป็น ความมีเป้าหมายไม่ได้ต้องยิ่งใหญ่ แต่ต้องจริงใจและทำได้ต่อเนื่อง เสน่ห์ของคนที่ใช้ชีวิต แบบมีทิศทาง คือเขาดูมีคุณค่ามากขึ้นทุกวัน แม้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงภายนอกเลยก็ตาม คุณไม่ต้องเป็นคนสวยที่สุด คนที่หล่อที่สุด หรือต้องเก่งที่สุด เพื่อจะมีเสน่ห์ แต่คุณต้องเป็นตัวเองให้ดีที่สุด และการเป็นตัวเองที่ดีที่สุด เริ่มจากการรักตัวเอง แบบไม่ทำร้ายตัวเอง ไม่เอาตัวเองไปเปรียบ ไม่ฝืนทำเพื่อให้ใครรัก ไม่ปล่อยให้ตัวเองโทรม ไม่พูดร้ายกับตัวเอง และไม่ยอมให้ใคร ข้ามขอบเขตที่ทำให้คุณเสียใจ เมื่อคุณเริ่มรักตัวเองแบบนี้ เสน่ห์จะค่อยๆปรากฏออกมา ไม่ใช่แค่ในสายตาคนอื่น แต่ในแววตาของตัวคุณเองทุกครั้งที่ส่องกระจก ทบทวนอีกครั้งว่าเสน่ห์เกิดจากอะไรบ้าง หนึ่ง เข้าใจตัวเอง สอง ดูแลตัวเอง สาม ฟังเก่งไม่พูดมาก สี่ ไม่เปรียบเทียบ ห้า มีขอบเขต หก อารมณ์มั่นคง เจ็ด มีเป้าหมาย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่สูตรสำเร็จทันใจ แต่มันคือเส้นทาง ของการพัฒนาตัวเองจากภายใน เมื่อคุณทำครบ คุณจะไม่ต้องเรียกร้องความรักจากใคร เพราะตัวคุณจะกลายเป็นพลังที่ดึงดูดรักเข้ามาเอง อย่าเข้าใจผิดว่าเสน่ห์คือหน้าตา หรือการแต่งตัวเนียบตลอดเวลา เพราะต่อให้สวยแค่ไหน แต่ถ้าจิตใจสั่นไหว ไม่มั่นคง ขาดระเบียบวินัย คนที่อยู่ใกล้ๆก็ไม่รู้สึกว่าเขาปลอดภัยพอ ที่จะอยู่ด้วยนานๆ เสน่ห์จริงๆคือความรู้สึกว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง และยังเปิดพื้นที่ให้คนอื่น อย่างอบอุ่นเสมอ เมื่อคุณมีพลังแบบนี้ คนที่ดีจะเข้ามาโดยไม่ต้องเชิญ และคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ จะออกไปโดยที่คุณไม่ต้องไล่ ทั้งหมดนี้เริ่มจากการรักตัวเองให้ถูกทาง ลองฝึกทีละอย่างไม่ต้องพร้อมกันทั้งหมด เริ่มจากเข้าใจตัวเอง ดูแลตัวเอง เลือกสื่อสารด้วยใจ ขอบเขตชัดเจน อารมณ์สงบนิ่ง และใช้ชีวิตไม่ล่องลอย เมื่อคุณทำได้หนึ่งเรื่องแล้ว คุณจะมีพลัง ทำเรื่องอื่นๆต่อไปได้อีก และเมื่อครบเจ็ดอย่างนี้แล้ว คุณจะกลับมาเป็นตัวคุณมากขึ้น แบบที่มั่นใจ สงบเงียบ และดูน่าดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม คนที่รักตัวเองอย่างถูกวิธี จะไม่หิวความรัก และคนแบบนี้จะมีพลังบางอย่างที่เกินต้านจริงๆ อย่ารอให้ใครมาบอกว่าคุณดีพอ เพราะความพอเพียงทางใจ เริ่มจากความเชื่อ ที่คุณมีต่อตัวเอง คุณเปลี่ยนตัวเองได้ทุกวัน ถ้าคุณตั้งใจทำมัน คุณสร้างเสน่ห์ได้ทุกเวลา ถ้าคุณเลิกเปรียบเทียบ และคุณจะเจอความสัมพันธ์ที่ดี เมื่อคุณกลายเป็นคนที่ดีกับตัวเองก่อน อย่าใช้ทั้งชีวิตวิ่งหาคนที่รักคุณ แต่จงใช้ชีวิต ให้เป็นคนที่เขารักในแบบที่คุณเป็น แล้วโลกจะพาคนที่เหมาะสมเดินเข้ามาหาคุณเอง เจ็ดเทคนิคนี้อาจไม่ได้เปลี่ยนคุณแบบข้ามคืน แต่มันจะช่วยเปลี่ยน เปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวของคุณเอง คุณจะไม่ต้องเหนื่อยแกล้งเข้ม หรือเสแสร้งเป็นคนมั่น เพราะคุณจะกลายเป็น คนที่สงบนิ่งจากภายในจิตใจ และเมื่อความสงบชัดเจน เสน่ห์จะปรากฏอย่างธรรมชาติ ไม่มีใครต้านคนที่มั่นคง มีวุฒิภาวะที่ดี ใจดีแต่ชัดเจน ไม่มีใครไม่อยากอยู่ใกล้ ใกล้กับคนที่รักตัวเองแบบอ่อนโยน และไม่มีอะไรน่าดึงดูด เท่าคนที่อยู่กับตัวเอง แล้วมีความสุขโดยไม่ต้องขออะไรจากใคร